ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ มาค่ะทานข้าวด้วยกันค่ะ เอฟ ซี ทานข้าวมื้อเย็นนะคะ วันที่สอง มกรานะคะ
เอาพริกก่อน พริกสดตอนนี้
มาเบิ่งแนวกินมีอย่างไง
มัน
เบิดละ
เอาพริกให้แน่เอาพริกให้แน่สักเม็ดสองเม็ดก็ยังดี
ห่วย อันนี้คนละเม็ดพอ กินขนมยังวะค่อยค่อยบ่ได้กินหรอกขนม
ไอ้อยู่ไหนนะกิน
เนี่ยก็ชักซื้อแต่ขนม
เฮ้ยน้ำแข็งมาใส่สองก้อน
มันจะพอหรือคือ
หิวข้าวยายหิวข้าววดห่วย ว่าไม่ผีแล้ว จำกระสอดก็ไอ้น้ำหนึ่งปลา แซ่บได้เลย
โมทีนบ่
อ๋อ บดนมอีก กล่องหนึ่ง
รถ กับเจ
ร้อนอยู่
ขับรถขับรถ จับรถไม่รถ ขับรถเทดิ
นี่ยังดำๆเนี่ยมันกินตีนไก่บ่
ไม่
รักแม่มาหาโทษเขา
ตักเลย
นี่จะไปนะน่าไปน่าไปหาอีบุ
รักเนี่ยจ้ะเบอร์อะไร กินไม่เห็นเนี่ย อ๋อ
คือจีนจีน
พี่ทอดปลาเยอะเอา นับกันมา
เออ
อย่าไปพอไม่ดี
ไปปวดไปนั่นดิ ยิบบ่มีอะไร
โถกระเทียม กินบ่
น้อยจะไปพูดอันมา
เทียมกับปลาสม
หืม
กระเทียมกับปลาสม
นี่ปลาสมอยู่นี่
บางให้พกถึง
นี่ดิมานี่ปลาสม
อืม
บ่ ไปกันดิ
อันไหนไม่ได้
ผมจะขยะ แข่งคงบนโลกมันก็ลืมกิน
อืมรถคือขยับเองได้บ่
ย้ายตัวดิบ หยาดเข้ามา
กินกันกับ
หยาดกระสมดิบลงเข้ามา
นี่
โอ้ยสิใส่ยังอีก
ไปน้ำปลาไปทิ้งนะครับ
อืมค่อยๆลุกลุก
มือเปื้อนแล้ว
ไปข้างหลังอีโพะ รีบลุก ก็ครับแล้วก็เหยียบ
มันเหยียบมันต้องซื้อให้มัน
เยอะครับ
ไม่เดินแล้วหนูไม่เดิน
เรากลับบ้านวันอังคารวันพุธ
มามามา
พรุ่งนี้ไอ้พรุ่งนี้วันที่สามวันอังคาร
มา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 
มันพุธเช้า
พุธเช้าใช่ไหมครับ
หยุด
หยุดวันศุกร์ให้ลูกขายก็เราขายเลยก็
สอง
ไปไป
ยังสูงอยู่นะยังตกใจอยู่เลย
ไป
ใช้ซ่อน
มันเนี่ยมันสิแสบ
ซ่อนไม่เสร็จแบบ คู่กันจะมาซ่อน
กองเป็นศูนย์อยู่ในดอกปี
อันนี้กินบะใส่ช้อนอันนี้ไหม
ไป
เอ๊ะเอาเอาข่อยอันเดียว
เออซ่อนให้ซ่อนมัน
อันนี้
เอออันยังบ่ใส่แล้วมาให้ไม่เดียว
สดน้ำ
ที่ไหนเขากินของแห้งเขาไปสด
เอาต่อ
แหล่
เนี่ยอีเวนเวิร์นมัน มันกินเนาะพลังกินซอยจุเนาะแล้วสะอ่อน
ได้มากกว่าซื้อ หรือแหละ
เป็นตาแซ่บ
วันละหกสิบ มาจากโรงเรียนเท่าไหร่ จิ๊บยังได้แค่วันละห้าสิบ
หกสิบ บางวันก็ห้าสิบ เนี่ยบางวันแม่ให้หนูแค่สี่สิบบาทเอง
สมควร
ของไอ้จิ๊บอ่ะเขาต้องซื้อข้าวกินของหนูข้าวกินฟรีไม่ใช่เหรอ
อืม ชื่ออย่างโมเรียกไป
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ข้าวขึ้นแล้ว
สไตล์หลักเลย
เดี๋ยวนี้ขึ้นหมดแล้ว จานละยี่สิบห้า
อืม
สุดมันบ่คือมันมาถึงโมฟ้อง
ฮะ จานละยี่สิบ
มอง
อืม
ห้าบาทแล้ว
แมวอ่ะ
อืม
คนเรียก เป็นแนวหนัก
ไปใส่
ตูน
แม่พักล้างเจ๊อะ
เหยียบหัวเลย
เรียนเลย
อืม เดี๋ยวไป อืมน้ำไปไป
จิ๊บมันมันซื้อข้าวกินหนูไม่ได้ซื้อ
เอาไปนี่เอาเนี้ยเข้าไป
อืม
เอาเข้ามาพี่
ฉันไม่กล้ารักแบ่งพันอีเบไปสู่ของ โจรกระจอก รักน้ำมันหมู
อืม
ซื้อแหละวันละสองร้อยเขายัง นั่น มันก็ยัง ระดับนั้นแล้ว สองร้อยยังไม่พอกินน้ำแบบต้องไปเป็นเด็กวัดด้วยนะ
ก็บ่พอแล้วเนาะ
เจ้ากับสวยข่าวจานเท่าไหร่มันบอก
อืม
แม่
ที่ชุดเจ้ายังขายชุดเจ้าก็ยังเอากำไรเขาก็ขายเอากำไรคือกัน
แม่ ดูนะเนี่ยตอนเนี้ยพ่อเขาเก่ง กลับบ้านไปจะโดนแม่ กระทืบเมื่อไหร่ยังไม่รู้
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเคลียร์
พ่อบอกว่าอยู่ข้างกันเข้าไว้นะ อย่าไปอยู่กับแม่นะ เดี๋ยวพ่อไม่รอด
อืม
เด็ดเด็ดเนี่ยจำได้นะ เดี๋ยวไม่ช่วยเลย อย่านะ
เดี๋ยวกลับไปหาบ้านเดี๋ยวกูเคลียร์
มึงจะโดนหนักสุดนี่
เห็นบอกความลับมันเปิด
เจนนี่
มันด่าต่อหน้าอย่างนี้ไม่ได้นะ
การแซ่ การสั่ง
เรามีข้อแลกเปลี่ยนกันอยู่
การสั่ง
มาด่ากูกาสอนอีกแล้วเหรอ
การสั่ง
รู้ไหมกาสอนแปลว่าอะไร
การสั่ง
กาสั่ง
กระซัง กระซัง
อืม
แซ่บบ่
นี่ไม่ได้การสั่ง
เขาถามแซ่บบ่แซ่บบ่
กระสร้างหรือเปล่า
อืม
เออ
อีพ่อถามอีพ่อว่าแซ่บบ่
เออ แต่ก็ดี
กาสอน
มันก็ไปถามจินนี่แซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่
แต่มัน
โอ้โห
กระซัง
เด็กๆตัวมันแซ่
ลุงพูดดิกาสอน
ขาที่ การทำสอน
ไปทำสวน
กาสอน
เผ็ด
การทำสอน
มาพริก
ดีนะมึงไม่พูดกาสอนนะมึงด่าอะไรสักคนเนี่ย
รู้แล้วมันเป็นเด็กวัดเด็กเด็กไปเรียนนี่เป็นเด็กวัดเด็ก
หาของวัดมากินด้วย
ไปหาของวัดมากินเลยตื่นเช้า
ไปไปย่างน้ำก้นผ้าแล้วก่อน
ตื่นเช้ามาตีหานี่ไปว่าแล้วไปหิวเป็นโต เดินตามพระแล้ว
อยากเห็นสภาพจริง
เอาของมากินเถอะเนาะ
เจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเข้าวัดปุ๊บมันก็เอาของมากินกัน
ว่ารุ่นพี่มันน่ะนะรุ่นพี่มันไป ยุ่นรุ่นพี่มัน
เออเขาก็จังสันละ คนเขาสิประสบความสำเร็จเนี่ย
แล้วต่อเขายังพูดเลย
เขาต้องลำบากมาก่อน
มันสมัยจะต่อเรียนอ่ะเขาไปพักอยู่วัด
อืม
ก่อนมันไม่มีหอไม่มีอะไรนะเดี๋ยวมีหอ
ก็อาศัยวัดอยู่กันว่า
เอา
ตอนเช้ามาตื่นขึ้นก็ไปช่วยกัน
เอามอ เอามอไซค์ให้ไปข้างหนึ่ง
เวลามีการมีงานสิก็โอ้
ตื่นเช้ามากก็ขี่มอไซค์ไปวัด
ไปซอยเขาก่อน
อืม
ไปจอดวัดแล้วก็เดินถือเป็นเป็นลูกศิษย์ ตามตูไป พอเข้าวัด พระเขาก็ให้อะไรมากินอย่างเงี้ยมันก็รีบกลับมาอาบน้ำมากินกันแล้วก็ไป
รถนักเรียนก็มารับ
รถนักเรียนมารับ
อะ
ไปลงเหรอ
ดีแล้วได้กินข้าววัด
อืม
ไม่ไปขอได้เหรอ
ก่อนนะ
ไม่รู้ครอบครัวใครไม่รู้ลงแล้ว
อืม
ลงหรือมาก็ไม่รู้ ของเต็มหลังเลย
ลงลงติดมากเลย
เขาเริ่มลงแล้วมันวันรถติดเขาเริ่มติดเนี่ย
ติดตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยพหลโยธินอ่ะ กับไอ้มิตรภาพอ่ะ
มาแกะ
มิตรภาพติดตั้งแต่ขอนแก่นไปเลย
แกะตรงนู้นเนี่ย
กินข้าวอิ่มเรียบร้อยนะคะ วงแตกนะคะ ตอนนี้เบิงยาพา มาจักตอกเขา จักตอกเขา ตอกติ๊บ
อืม
เร่งมือเขาเด้อ เอฟ ซี ถ่ายอยู่เด้อยาย
มันแห้ง
เอาสีอัน ย้อมเปลือกไม้นำเด้อ
อืม
เอฟ ซี ถ่ายอยู่หลายหน่วยอยู่เด้ นี่นะคะยาพาก่อนนอนนะคะ ต้องทำทุกคืน สรุปมือนี่ก็ยังไม่ได้ไปตัดผมนะคะ ยังทรงยาวคือเก่าอยู่ ร้านเขายังไม่เปิดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีกำลังใจให้ช่องปูของยาพาแฟมิลี่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ